ได้ยินมาว่าการอนุโมทนาบุญจะได้รับผลเท่ากับผู้สร้างบุญจริงหรือ บางกรณีพูดได้ว่าจริง แต่หลายกรณีต้องบอกว่าไม่ใช่ ขึ้นอยู่กับกำลังใจเป็นสำคัญ คุณคงเคยประสบพบพาน มองเห็นด้วยตาเปล่าว่า มีใครทำอะไรดีๆเกิดขึ้นในโลก แล้วคล้ายใจเห็นซ้อนเข้าไปว่า เกิดภูเขาแห่งความสว่างปรากฏขึ้น บันดาลให้เกิดความปลาบปลื้ม พลอยเบิกบาน พลอยร่วมยินดี พลอยมีความเต็มใจ อยากมีส่วนช่วยให้สิ่งนั้นเกิดขึ้นไปด้วย อาการทางใจชนิดนี้แหละเรียกว่าโมทนาจิต คือจิตที่ถูกปรุงแต่งให้อยู่ในสภาพกุศล เปิดรับบุญเข้าตัวเต็มบานแล้ว ในแง่กำลังใจ แค่แซ่ซ้องอนุโมทนา ก็ช่วยให้ผู้สร้างกองบุญเกิดกำลังใจอยากสร้างอีก นั่นได้ชื่อว่าทำบุญด้วยการสนับสนุนแล้ว คุณจะเห็นชัดว่าการกล่าวอนุโมทนาดีอย่างไร ก็เมื่อเจอเยี่ยงอย่างของการติเตียนบุญกุศล มือไม่พายแต่อยากเอาเท้าราน้ำ นึกหมั่นไส้มองเห็นแต่แง่ร้าย ไม่เข้าใจว่ากองบุญหนึ่งหนึ่งก่อให้เกิดประโยชน์แก่โลกอย่างไร หนักเข้า บาปก็จะลากปากลากตัวมาด่าเขาเล่น บั่นทอนกำลังใจเขาเอามัน ไม่อยากให้เขามีแก่ใจทำอะไรดีๆอีก นั่นแหละอาการทางใจที่หันหลังให้บุญแล้วเปิดรับบาปเข้าตัวเต็มๆ เป็นมหาอกุศลจิตที่เป็นตรงข้ามกับโมทนาจิต ในแง่ความสุขสว่าง โมทนาจิตเปรียบเหมือนเปลวไฟขาวที่แผ่ขยายได้แบบเทียนต่อเทียน คือจุดประกายความสว่างใหม่เพิ่มได้ โดยความสว่างเก่าไม่พร่องลง ในแง่ของกรรม โมทนาจิตเปรียบเหมือนการยกตนเข้าวงโคจร แห่งเส้นทางบุญแบบที่ปลื้มนั้นๆ เมื่อใจชอบทางใด ใจย่อมเดินบนทางนั้นเต็มฝีเท้า คือมีจิตมีเจตนามีแก่ใจอยู่กับทางนั้นๆ แล้วในที่สุดก็กลายเป็นผู้มีส่วน แห่งการทำให้กองบุญบนเส้นทางนั้นๆเกิดขึ้น ในแง่ของวิบาก ย่อมได้รับส่วนแห่งกองบุญ นับแต่มีใจยินดีกับกองบุญนั้นๆ เช่น เห็นใครช่วยคนอื่นแบบไม่ดูดายแล้วนึกปลื้ม นึกบูชาน้ำใจ กระตุ้นให้เกิดความคิดว่า ถ้าถึงตาเราเราก็จะช่วยคนอื่นอย่างเขาบ้าง เพียงดำริเช่นนั้น ก็ย่อมได้ส่วนแห่งเส้นทางกรรมของผู้มีน้ำใจ เมื่อประสบภัย ใครบางคนจะมีแก่ใจ เหมือนมีแรงดึงดูดให้นึกอยากเข้ามาช่วยคุณบ้าง ใจเป็นใหญ่ ใจเป็นประธาน อะไรอะไรเกิดขึ้นจากใจ และจุดเริ่มต้นของใจดีๆนั้น ก็มักเกิดจากแรงบันดาลใจ ถ้าเห็นใครทำดีแล้วอยากทำให้ได้ดีเท่าเขา อันนั้นเรียกว่าเข้าทางดีเต็มๆเท่าเขา แต่แม้เห็นใครทำดีแล้วชื่นชม ก็เรียกว่าได้ส่วนแห่งความดีจากเขามาแล้ว นับเป็นต้นทางบุญอันประเสริฐแก่ตนแล้ว บทความดีๆจากคุณดังตฤณ